สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะและอำเภอน้ำเกลี้ยงจัดพิธีเชิดชูเกียรติแม่ผู้ทรงคุณค่าของสังคมและแม่ตัวอย่างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าที่วัดสว่างวารีรัตนารามอำเภอน้ำเกลี้ยงพระครูสุทธิธรรมพิทักษ์กิติศักดิ์ทิตธรรมโมเจ้าอาวาสวัดสว่างวารีรัตนารามรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษนายอิสราโพเงินนายอำเภอน้ำเกลี้ยงนายทิวารุงแก้วประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษประธานเครือข่ายศรีสะเกษโมเดลพร้อมด้วยคณะครูผู้บริหารโรงเรียนอำเภอน้ำเกลี้ยงได้จัดพิธีเชิดชูเกียรติแม่ผู้ทรงคุณค่าสำหรับสังคมแม่ตัวอย่างเนื่องในโอกาสเทศกาลวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประมวลบุญชิตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยงกล่าวค่ะว่าสืบเนื่องมาจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จังหวัดศรีสะเกษได้เข้าร่วมเครือข่ายชมรมคนรักในหลวงโดยได้รับมอบหมายให้ทำภารกิจในการปกป้องเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สร้างความเอื้ออาทรและสมานฉันท์ของคนในชุมชนและน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษได้เริ่มขับเคลื่อนหมู่บ้านต้นแบบหมู่บ้านตามรอยพ่ออย่างพอเพียงโดยใช้มิติทางการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเป็นสื่อในการทำงานเริ่มต้นที่วัดจำปาบ้านหัวนาตำบลหนองแก้วอำเภอกันทรารมบ้านกุดนาแก้วตำบลภูฝ้ายอำเภอขุนหาญบ้านกู่ตำบลกู่อำเภอปลางกู่บ้านปราสาทเยออำเภอไพรบึงบ้านอลางตำบลหนองใหญ่อำเภอเมืองจันทร์และบ้านว่านตำบลน้ำคำอำเภอเมืองศรีสะเกษต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มหาเถรสมาคมได้มอบให้คณะสงฆ์จังหวัดขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าโดยมีวัตถุประสงค์เดียวกันกับชมรมคนรักในหลวงพระเดชพระคุณเจ้าพระราชกิติรังสีอดีตเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษจึงมอบหมายให้คณะทำงานบูรณาการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้ากับโครงการหมู่บ้านตามรอยพ่ออย่างพอเพียงเข้าด้วยกันเป็นโครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง เริ่มต้นได้คัดเลือกโรงเรียน เก้า โรงเรียนเข้าร่วมโครงการเป็นโรงเรียนต้นแบบ ได้แก่โรงเรียนบ้านแทงวิทยา โรงเรียนบ้านย่าปล่องอำเภอเมืองศรีสะเกษสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองมีหัวดงอำเภอราศีสไลยโรงเรียนอ้อมแก้วอำเภออุทุมพรพิสัยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง โรงเรียนบ้านขยุงโนนเจริญศึกษา โรงเรียนบ้านไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสามโรงเรียนบ้านหนองบัวเรน โรงเรียนบ้านสำรงเกียรติอำเภอขุนหาญ และโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์อำเภอกันทรลักษณ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่สามารถพัฒนาขับเคลื่อนเข้าสู่ชุมชนได้อย่างรวดเร็ว ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีโรงเรียนชุมชนเข้าร่วมโครงการทุกสังกัด หกร้อยเจ็ดสิบ แห่งดังนี้ สังกัดการศึกษานอกระบบ สอง อำเภอ สังกัดการศึกษาพิเศษ ยี่สิบสอง อำเภอ สังกัดอาชีวศึกษา สาม แห่ง สังกัดการศึกษาเอกชน เจ็ด แห่ง สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ยี่สิบสี่ โรง สังกัดสพม ยี่สิบเจ็ด แห่ง สังกัดสพป ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า โรงเรียนสำหรับอำเภอน้ำเกลี้ยงมีสถานศึกษาเข้าร่วมโครงการ สามสิบ แห่ง การศึกษาพิเศษ หนึ่ง แห่ง สังกัดการศึกษาเอกชน หนึ่ง แห่ง สังกัดสพม สาม แห่ง สังกัดสพป ยี่สิบหก แห่ง ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ต้องขอขอบคุณวัดสว่างวารีรัตนาราม อนุเคราะห์สถานที่แสงเสียง กองทุนพระครูสุทธิธรรมพิทักษ์ อนุเคราะห์ใบประกาศพร้อมกรอบเกียรติบัตร โรงเรียนวันลบวิทยา อนุเคราะห์ในการจัดสถานที่ โรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง โดยการนำของผู้อำนวยการประมวลบุญชิต จัดพิมพ์ใบประกาศและติดต่อประสานงานค่ะ